Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงภารกิจอีเวนต์ปีกแห่งแสงสว่างกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ เริ่มจากของรางวัลรวมกันก่อนนะครับผม150แต้มนะอันนี้ก็จะได้เหรียญตา DB ของอีเวนต์นี้มาใช้นะครับผมแล้วก็500แต้มจะได้เหรียญตา EP Level 1 มาใช้ด้วยนะครับในตรงนี้นะ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงในตรงนี้ก็จะมีถัง EN นะครับผมถัง EN ของ Mobile Suit ตัวใหม่ทั้ง2ตัวนะก็จะมี Delta S10 นะครับผมแล้วก็เป็น Next เวอร์ชันตัวใหม่นั่นเองนะครับโอเคเราเลื่อนลงมาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มกันอีกไหมนะครับผม 15,000 แต้มนะตรงนี้ก็จะมีเหรียญตา EP Level 2 มาให้ติดตั้งด้วยนะครับผมอย่าลืมเอาไปติดตั้งกันด้วยนะ เอาไว้เล่นกับอีเวนต์นะครับจะได้แต้มเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ 40,000 นะครับยังมีตั๋ว4ดาวเหมือนเดิมตรงนี้นะครับแล้วก็ ระยะเดินทางที่ผ่านมานะครับของแต้มนะก็จะมีทั้ง EN ของ Mobile Suit ทั้ง2ตัวนี้อยู่นะครับ โอเค 150,000 แต้มจะได้ EP Level 3 นะครับมาอยู่ตรงนี้นั่นเองแล้วก็ 200,000 แต้มนะครับจะได้ดาวม่วงของ Mobile Suit เกรด3ดาวนะครับชื่อว่า Gundam X อยู่ตรงนี้นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับผมใบ re-skill ดาวม่วงนะครับเหรียญ coin แล้วก็ถัง EN นั่นเองนะครับ เรามาดูหัวข้อแต้มแรกไอเทมกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มแรกเลยก็จะเป็นดาวม่วงของ Mobile Suit ตัวใหม่นะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,600,000 แต้มนะครับส่วนตัว Delta S10 เนี่ยจะอยู่ที่1 ล้านแต้มนั่นเองนะครับผมแล้วถัดมาก็จะเป็น Mobile Suit ตัวเก่าๆนะครับราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่1 ล้านแต้มนะแล้วก็ลดหลั่นกันลงมานะครับผม โอเคก็มีค่อนข้างเยอะนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะพอเราเลื่อนลงมานะครับจะมีใบปลดช่องนักบินเสริมด้วยนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 750,000 แต้มนั่นเองนะครับในการแลกนะแต่ว่าตรงนี้ไม่มีของตัวใหม่ล่าสุดนะครับแต่ว่าตัวเก่าๆเนี่ยจะมีให้คุณแลกนั่นเองนะครับผมนี่ตามนี้เลยนะถ้าใครอยากแลกตัวไหนก็ลองจัดหาดูนะครับส่วนเพชรในอีเวนต์นี้นะครับผมอันนี้ก็จะแบ่งเป็น2 part เหมือนกันนะมีให้ทั้งหมด15 เม็ดด้วยกันนะครับเป็นทองถัง EN ตัว3ดาวใบปลดช่อง1ดาว2ดาวนะครับผมเหรียญตา EX นะใบ re-skill ดาวม่วงนะครับแล้วก็แปนหุ่นเบนเองและตบท้ายด้วยEN ของ Mobile Suit ตัวใหม่นะครับก็อยู่ในนี้ด้วยนะทั้ง2ตัวเลยนะครับต่อมานะก็จะเป็นนักบินคนใหม่นะครับหมายถึงว่านักบินที่มาประจำ Mobile Suit ตัวใหม่2ตัวนะก็จะมีโจนานะครับผมแล้วก็แอคนิสนั่นเองนะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นนักบินคนเก่าๆนะครับผมถ้าหากว่าไม่มีก็แนะนำว่าให้สะสมไว้อย่างละ1คนนะครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญตานักบินเสริมเลเวล1นะครับผมอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะถ้าอยากแลกก็แลกนะครับถัดมาจะเป็นไอเทม up version นะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยฮาโลและเหรียญ coin นั่นเองครับผม เรามาดูนักบินประจำเครื่องของอีเวนต์นี้กันว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกก็จะเป็นโจนานั่นเองนะ skill ติดตัวของเขานะครับผมมีชื่อว่าฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็น2เงื่อนไขเช่นเดียวกันนะเงื่อนไขแรกก็คือว่าจะต้องขับ mobile suit ซีรีส์เดียวกับนักบินนะครับและเกมเนี่ยดำเนินไป10วิแล้วนะครับผมจะมีการ มอบฟื้นฟูต่อเนื่องให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับมอบฟื้นฟู HP นั่นแหละนะให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยโอกาสติดก็คือ 100% เลยนะตรงนี้นะครับจำนวนในการฟื้นฟูเนี่ยจะอยู่ที่ 15% ต่อ2วินะครับผม HP จะเด้งขึ้นมาอยู่ทั้งหมด15ครั้งด้วยกันนะครับ ในส่วนของเลเวลเต็ม max นะครับผมค่าโดดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าความแม่นยำนั้นอยู่ที่75นะครับผมแล้วก็อัตราการหลบหลีกอยู่ที่70นั่นเองนะด้วยความที่ mobile suit ประจำเครื่องของเขาในอีเวนต์นี้นะครับผมเป็นประเภทสายฟื้นฟูนั่นเองนะที่มีการใช้ HP เนี่ย ใช้ skill ฟาดทำ damage นั่นเองนะครับ นักบินคนต่อมานะครับผมก็มีชื่อว่าแอกเนตบาเชลนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะตรงนี้ skill ติดตัวของเขานะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ barrier คุ้มครองนั่นเองนะนักบินคนนี้ใส่กับเดลต้าแอตเทนนะครับเป็น mobile suit ระดับ4ดาวสายป้องกันนั่นเองนะครับเงื่อนไขของตัวเขาเนี่ยก็จะมี2เงื่อนไขเหมือนกันนะครับผม1เลยก็คือจะต้องขับ mobile suit ซีรีส์เดียวกับนักบินนะครับ2นะ EN จะต้องถึง 100% นะครับผมอันนี้จะมีโอกาสแสดงผล 100% เลยนะที่จะเป็นการมอบ barrier คุ้มครองให้กับพรรคพวกทั้งหมดนะครับ ความทนทานของ barrier เนี่ยจะอยู่ที่ 50,000 แต้มนะครับแล้วก็ damage ที่จะโจมตีเข้านะก็คือ 1,000 ขึ้นไปนั่นเองนะครับก็จะโจมตี barrier เข้านะในส่วนของเลเวลเต็ม max ของเขานะครับผมอันนี้ความโดดเด่นเนี่ยโดดมาเลยครับหลบหลีกอยู่ที่79นะครับรองลงมาก็จะเป็นความแม่นยำอยู่ที่40นั่นเองนะครับผมในส่วนของ BM อันนี้ ยังไม่มีนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาในเกมนั่นเองนะอันนี้ก็จะอยู่ในซีรีส์ Mobile Suit Gundam Seed Athene นั่นเองครับผม ถัดมาเรามาดูวิธีการเคลียร์ Ultimate แล้วก็ Extra Ultimate กันนะครับว่าจะเป็นยังไงเริ่มจาก Ultimate กันก่อนนะ Ultimate เนี่ยผมจะพูดเฉยๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับในส่วนของ Ultimate เนี่ยมี Mobile Suit AI ที่เขาใส่เข้ามาอยู่ทั้งหมด5ตัวนะครับผมซึ่งไอ้เจ้า5ตัวนี้นะเขาไม่มีสถานะกับดักนะครับแล้วเขาก็ไม่มี skill ต้านกับดักด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณแค่หา mobile suit ที่มีการ วางกับดักนะครับมีการวางกับดักโดยเฉพาะการโจมตี beam แล้วโดนความเสียหายนะครับผมใส่เข้าไปแค่นั้นแหละคุณก็จะสามารถชนะได้นั่นเองนะก็เรียกง่ายๆว่า Ultimate เนี่ยคือมันเอาตัวที่ค่อนข้างจะเปราะบางนะครับผมใส่ลงมาเพื่อให้เราได้เล่นนะครับเพราะว่าด่าน Ultimate เห็นว่ามันเสีย สายฟ้าอยู่ที่ 6 สายฟ้าในการเล่นก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นการได้แต้มมากที่สุดในอีเวนต์อยู่แล้วนะครับสำหรับ Ultimate นะต่อมานะครับผม Extra Ultimate นะครับ Extra Ultimate เนี่ยถ้าเรียกกันง่ายๆก็คือ Over Event ประมาณนี้นะครับผมเป็นอีเวนต์ที่เอาไว้ให้คุณร่วมสนุกนั่นเองนะคือคุณสามารถที่จะจัดการได้สูงกว่าอีเวนต์ปกติอะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะใช้แค่1สายฟ้าในการเล่นเท่านั้นนะแล้วก็แต้มในการได้อีเวนต์นี้นะครับในโหมดของ Extra Ultimate เนี่ยคือมันจะได้ไม่สูงเท่า Ultimate ปกตินะอันนี้ก็แจ้งกันไว้นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเฮ้ยพี่ถ้าหากว่าเราจะเล่นเพื่อที่จะเก็บแต้มอีเวนต์เนี่ยในอีเวนต์เนี้ยเราควรเล่น Ultimate หรือเล่น Extra Ultimate ดีนะครับก็แนะนำเลยว่าเล่น Ultimate ครับเล่นแบบ Ultimate ธรรมดาเลยคุณจะได้แต้มเยอะกว่า Extra Ultimate นั่นเองนะอันนี้ก็พิสูจน์มาหลายครั้งแล้วนะครับอ่ะเรามาว่ากันต่อนะ Extra Ultimate นะครับผม Mobile Suit ที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่5ตัวด้วยกันนะครับแต่ว่ามี Mobile Suit ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะใส่เข้ามา2ตัวนะครับก็เป็นการเปิดตัว Mobile Suit ตัวใหม่นะก็จะมี Mobile Suit 4ดาวนะครับผมเดลต้าแอทเทนสายป้องกันนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่มีกับดักนะครับไม่มีกับดักนะความสามารถของเขาก็จะมีเรื่องของการตั้งกับดักนะครับเกาะเบาแล้วก็ overheal นั่นเองนะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น Mobile Suit 5ดาวสายดีทอนะครับชื่อว่าเป็น Next ในวงเล็บ NT version นะก็คือ Narrative นั่นแหละนะครับDestroy Mode แล้วก็ Awaken ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยในโบชัวนะครับผมอันเนี้ยเขาเขียนว่ามีสถานะกัดมีการชาร์จ EN มี Overheal นะครับมีต้านมึนงงต้านหลับนะครับแต่สิ่งที่เขาไม่ได้ใส่เข้ามาก็คือมันมีการวางกับดักด้วยนะครับผมแล้วก็มีสถานะต้านกับดักในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่าจะเล่นยังไงนะครับในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าใน AI นะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งแหละที่มีการเล่นกับดักด้วยนะเพราะฉะนั้นตัว Mobile Suit ที่คุณจะใส่เข้าไปนะครับแนะนำว่าต้องเป็นตัวที่มีสถานะต้านกับดักนะครับจะดีที่สุดนั่นเองนะก็ โอเคถ้าหากว่าคุณไม่รู้นะครับว่า ID คุณเนี่ยมันมีต้านกับดักอะไรยังไงแบบไหนนะมาที่ล่างซ้ายครับมาที่หัวข้อกองนะครับผมแล้วก็มาหัวข้อเลือกได้เลยนะมันก็จะมีเมนูแบบนี้นะครับผมขึ้นมานะคุณก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับแล้วก็เลือกหัวข้อไม่ได้นะครับแล้วก็เลือกหัวข้อย่อยนะก็คือสร้างความต้านทานกับดักนั่นเองนะครับกดใส่เข้าไปนะแล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนนั่นเองมันก็จะมี Mobile Suit ที่มีสถานะต้านกับดักโผล่เข้ามาให้คุณได้เลือกใช้นั่นเองนะครับก็หน้าตาแบบนี้นะโอเคนะครับผมในอีเวนต์นี้เนี่ยผมจะเอาตัวที่พอผ่านได้ให้คุณดูนะครับว่า Mobile Suit ระดับอย่างเงี้ยมันพอที่จะผ่านอีเวนต์นี้ได้นะเพราะฉะนั้นการที่คุณมี Mobile Suit ที่เก่งกว่านี้นะครับเจ๋งกว่านี้แจ๋วกว่านี้ในการเล่นคุณก็สามารถชนะได้นั่นเองนะครับผมโอเคให้เข้าใจกันนะว่าผมเอาตัวที่พอที่มันจะผ่านได้มาเล่นนะครับจริงๆมันมีตัวอื่นที่โหดกว่านี้นะโอเคนะครับผมอ่ะหลักการในการเล่นนะครับของ อีเวนต์นี้ก็คือว่า Mobile Suit ใหม่2ตัวเนี่ยที่เห็นกันไปนะครับเดี๋ยวผมย้อนให้ดู Mobile Suit ใหม่2ตัวที่เห็นกันไปนะครับผมตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสายฟื้นฟู5ดาวรีทอนะครับซึ่งมันมี HP เยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนาหน่อยนะครับส่วนอีกตัวเป็น Mobile Suit 4ดาวประเภทป้องกันนะครับผมอันนี้ก็อยู่แล้วครับเน้นไปในเรื่องของการป้องกันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอีเวนต์นี้มันไม่ค่อยมี damage นะครับ AI อ่ะมันไม่ได้มี damage แต่ว่าความทนทานของเขาอ่ะมันจะค่อนข้างที่จะหนานะครับผมค่อนข้างที่จะหนาแล้วมันก็จะรอเวลาให้แบบว่าสถานะกับดักเราหมดนะครับหรือไม่ก็รอเวลาให้3ดาวหมดแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของ damage นะครับผมเราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องของ damage นะ หมายถึงฝั่งตรงข้ามที่จะทำการโจมตีเราอ่ะมันไม่มี damage อยู่แล้วนะยกเว้นแต่ว่าคุณจะโดนสถานะกับดักฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่ผมจะเล่นนะครับผม ก็คือจะเป็นเซตประมาณนี้นะอันนี้แค่พอผ่านนะครับแค่พอผ่านนะหนึ่งเลยนะครับผมก็คือตัวป้องกันนะครับอันนี้มันต้องติดอยู่ในอีเวนต์อยู่แล้วนะก็คือตัวที่มีสถานะป้องกันให้ทีมเรารอดนั่นเองนะครับถึงแม้เรารู้อยู่แล้วว่าฝั่งตรงข้าม damage มันจะไม่แรงแต่มีตัวป้องกันไว้มันก็อุ่นใจกว่านะครับผมก็เลือก Gundam GB 03 Statement ขึ้นมานะครับผมจริงๆแล้วเอาตัวป้องกันตัวอื่นก็ได้นะ ตัวป้องกันอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่น New Gundam Heavy Weapon System ตัวนี้นะครับผมก็มีการสถานะป้องกันเช่นเดียวกันนะครับคล้ายๆกันเนาะก็เอามาใส่กันได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือตัวทำ damage นั่นเองนะตัวทำ damage อันนี้เนี่ยผมก็อย่างที่บอกไปว่าแค่เอาพอผ่านนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอา Mobile Suit 4ดาวนะมีชื่อว่า Over On Armor Form นั่นเองนะครับผมมาใช้นะครับ ก็อยากจะให้ดูกันตรงนี้นะแต่ว่าตัวนี้เป็นระดับ5ดาวม่วงนะครับเพราะฉะนั้น damage มันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละประมาณ 9,000 นะครับผม damage รวมนะตรงนี้โอเคพอเรามีตัวป้องกันแล้วนะครับผมมีตัวโจมตีแล้วนะก็หาตัว support นะครับ ตัว support ตัวแรกที่ผมใส่เข้ามานะครับผมก็คือคอมาคูมินะนะความสามารถของเขาก็คือการ buff พลังโจมตีนะครับ อันนี้ผมใส่เข้ามานะ buff พลังโจมตีแล้วก็ buff ค่าป้องกันด้วยนะครับ buff หลบหลีก buff แม่นยำอะไรทุกอย่างใส่เข้ามานะครับผมซึ่งจะเอามา buff กับ Over On นั่นเองนะจะทำให้เจ้าตัว damage Over On ของเราเนี่ย คือรุนแรงมากขึ้นนะครับ เกมมันจะได้จบนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เราใส่เข้ามาก็คือ Unicorn Gundam นะครับ Luminous Crystal Body ตัวนี้ก็เป็นสายฟื้นฟูนะครับผมสายฟื้นฟูแล้วก็มีการชาร์จ EN นะครับผมประมาณนี้นะครับก็เป็นตัว support ให้กับทีมด้วยนะครับเรียกง่ายๆว่าครบประมาณว่าเกือบครบเซตแล้วอ่ะ มีป้องกันนะครับผมมีตัวทำ damage นะแล้วก็มีตัวที่ buff ความรุนแรงให้กับทีมนะครับแล้วก็มีตัว heal ให้กับทีมด้วยนะครับ ก็มีอยู่4รูปแบบด้วยกันนะครับส่วน MA นะครับผม MA ที่ผมใส่เข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็น MA Psycho Gem นะครับตัวนี้ skill ของเขาก็คือเรื่องของท่าไม่ตายนะมีการรักษาสภาวะผิดปกติให้กับพรรคพวกทั้งหมดนั่นเองนะครับ โอเคเนาะก็ติดเข้ามาเฉยๆนะครับผม ดีไม่ดีเอาตัวมันมาสังเวยไอ้กับดักฝั่งตรงข้ามด้วยแหละแค่นั้นแหละนะครับผมโอเคเราไปดูกันครับ Extra Ultimate ว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับทีมที่เอาไว้ใช้แค่พอผ่านเฉยๆนะครับ เรามาดูกันเลยครับผม Extra Ultimate นะกับ Mobile Suit 4ตัวแล้วก็มี MA อีก1ตัวนะครับผม ก็เริ่มแรกมาก็เป็นการโจมตีแบบปกตินะครับ buff ปกติโอเคเดี๋ยวผมจะกดให้ดูกันก่อนนะเรื่องดักกับดักตรงนี้ยังไม่มีนะกับดักของฝั่งศัตรูนะครับยังไม่โผล่แต่ว่ากับดักของเราเนี่ยโผล่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของรายงานบันทึกการต่อสู้โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูกันนิดนึงนะว่ามันมีอะไรแปลกๆไหมนะครับผมนี่เลยครับ สถานะของแผนที่นะครับสถานะของ field ที่มันอวยให้กับ AI นะครับผมเนี่ยก็มีเลยป้องกัน stun นะครับป้องกันหลับ ป้องกันโจมตีใกล้ไม่ได้โจมตีไกลไม่ได้อะไรพวกนี้นะป้องกันต้านวุฒิ PVP สีม่วงๆนี่คือ ระบบแผนที่ AI นะครับเขา buff ให้กับตัวโหมด AI นั่นเองนะก็จะทำให้เราเล่นยากขึ้นนิดนึงนะครับเรียกง่ายๆว่าการเล่นสถานะผิดปกติอ่ะคือใช้กับเขาไม่ได้ประมาณนี้นะครับผมเห็นไหมมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับในฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะก็เท่ากับว่ากับดักเราเล่นกับเขาไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะให้ดูกันนิดนึงนะโอเคไปดูกันต่อนะครับ โอเคนี่ไปแล้วครับผมMA ไปแล้วนะเพราะฉะนั้นลูมินัสก็ใช้ท่ารีทอเลยนะครับแล้วก็ GB03 เราก็ไปแล้วตอนนี้ ทีมเราเหมือนประมาณว่าจะเคาน์เตอร์ใส่อ่ะเพราะว่าสถานะกับดักหมดแล้วนะอ่ะพูดถึงกับดักกด pause มานิดนึงนะครับแล้วก็ดูหัวข้อกับดักนี่ครับ มันจะมีกับดักอยู่2ตัวนะครับผมที่ทางฝั่ง AI เนี่ยใส่เข้ามาก็จะเป็นของเฟนิกซ์นะครับผมจะมีการโจมตี beam นะแล้วก็โจมตีวัตถุนะครับจะโดนสถานะความเสียหายเข้ามาแทนนั่นเองนะตรงนี้เป็นกับดักของฝั่ง AI นะครับผมก็จะมีอยู่2ตัวนี่แหละที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับผมจะเห็นว่า overall เนี่ยเขาก็สามารถจัดการได้นะครับ เนี่ยผมเอาทีมแค่พอผ่านมาให้คุณดูเห็นไหม อันนี้คือทีมพอผ่านนะ โอเคครับผมเหลืออีก4วิ จะ หมดระยะเวลา3ดาวนะครับปึ้งเข้าไปเป็นยังไง นี่ครับ1นาทีเป๊ะๆนะครับผมโอเค1นาทีเป๊ะๆนะแล้วก็ได้แบบ3ดาว1นาทีเป๊ะเลยนะครับนี่เห็นไหมหน้าตาก็ประมาณนี้จริงๆนะอันนี้คือเซตของทีมพอผ่านนะครับอยากให้ดูว่า ไอ้พอผ่านอ่ะมันเป็นประมาณนี้แหละนะครับผม ต่อมาเรามาดู99สายฟ้ากันว่าจะเป็นยังไงนะครับในหมวดหัวข้อของ99สายฟ้าเนี่ย AI 4ตัวนะครับผมจะเป็นตัวเก่านะ4ตัวตรงนี้นะครับส่วนตัวใหม่เนี่ยจะเป็น Delta SD นั่นเองนะก็หมายความว่า ใน99สายฟ้าไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับไม่ได้เอาน่ากลัวอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นเซตนี้นะครับผมถ้าหากว่าใส่เข้าไปก็คือชนะแบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะ อันนี้ผมบอกได้เลยครับ99สายฟ้าคุณไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากเลยนะเพราะว่ายังไงก็ชนะนะครับ ยังไงก็ชนะแน่นอนแหละเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไม่มีตัวทำ damage ตัวล่าสุดอะไรแบบนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเซตทีมของเราเนี่ยชนะสบายๆอยู่แล้วนะขึ้นอยู่กับว่าจะชนะช้าหรือชนะเร็วนะครับผมมีอยู่แค่นั้นแหละ สำหรับใครที่มีเซต Mobile Suit นะครับที่เก่งกว่านี้หรือว่าอยู่ในตาราง meta ในปัจจุบันนะครับผมคุณเอามาเล่นอ่ะคุณก็ชนะแบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับผมเหมือนในอีเวนต์นี้นั่นเองนะอย่าลืมนะอีเวนต์นี้ผมเอาแค่ตัวพอผ่านเข้ามาให้ดูกันนะครับ โอเคครับผมถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามด้วยนะครับผมสนับสนุนช่องด้วยก็จะขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ